สวัสดีครับสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหาเกมฟรีเกมใหม่ เราจะพาทุกคนไปดูเกมฟรีน่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเราจะหยิบเกมที่เปิดให้เล่นไปแล้ว หรือเกมที่มีกำหนดเปิดให้เล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ก่อนไปดูฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับสำหรับเกมฟรีน่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีเกมอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ Hamster Playground เกม Simulation เลี้ยงสัตว์จาก Mass Creation ให้เราเลี้ยงเหล่าหนูแฮมสเตอร์ตัวจิ๋ว ดูแลเหล่าแฮมสเตอร์หลากหลายสายพันธุ์ โดยทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งเล่นกับมัน ให้ข้าว ให้น้ำ พาไปขับถ่าย หรือให้มันออกกำลังกาย โดยแต่ละตัวก็จะมีค่า status หรือความชอบที่แตกต่างกัน ฝึกฝนเจ้าหนูแฮมสเตอร์เพื่อไปแข่งขันในเส้นทางเขาวงกต หรือแข่งขันสเก็ตบอร์ด ที่หนูตัวไหนถึงเส้นชัยก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะ โดยรูปแบบการเล่นในการแข่งขันของเหล่าหนูแฮมสเตอร์ เราจะได้กด Quick Time Event ที่สามารถแข่งในโหมดออฟไลน์กับ เอ ไอ หรือเล่นในโหมดออนไลน์ที่เราสามารถนำเจ้าหนูแฮมสเตอร์ไปแข่งขันกันกับเพื่อนสูงสุด สี่ คน เรายังสามารถขยายที่พักให้มีขนาดกว้างใหญ่ขึ้น รวมไปถึงตกแต่งที่พัก ใส่ชุดให้กับเหล่าน้องแฮมสเตอร์ ตัวเกมเปิดให้เล่นบน พี ซี Xbox One Xbox Series X และ S พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ และ Nintendo Switch Once Human เกมแนวเอาชีวิตรอดแอคชั่นจากผู้พัฒนา NetEase ผู้เล่นจะได้สำรวจโลกที่ถูกทำลายโดยภัยพิบัติทางธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เกมนี้มาด้วยกราฟิกที่สวยงามและสมจริง พัฒนาโดยใช้ Unreal Engine โฟร์ ทำให้ภาพและรายละเอียดของโลกในเกมดูมีชีวิตชีวาและสมจริง ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต ต้องหาทางเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและความท้าทาย เกมมีระบบการเล่นที่เน้นเอาชีวิตรอด ผู้เล่นจะต้องหาอาหาร น้ำ และทรัพยากรอื่นๆ เพื่อความอยู่รอด นอกจากนี้ยังต้องสร้างที่พัก และป้องกันตัวเองจากการโจมตีของสิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลงทางพันธุกรรม ตัวเกมจะเป็นเกมแบบ multiplayer ให้ผู้เล่นร่วมมือกับเพื่อนๆในการสร้างฐานที่มั่น และการออกสำรวจโลกภายในเกมที่กว้างขวาง และเต็มไปด้วยความลึกลับ การต่อสู้ภายในเกมจะเป็นเกมแอคชั่นที่เราจะต้องใช้ทักษะในการต่อสู้และวางแผน เพื่อชนะศัตรูที่หลากหลาย ผู้เล่นยังสามารถปรับแต่งตัวละครและอาวุธได้ตามต้องการ สำหรับตัวเกมเปิดให้เล่นบน พี ซี Spectre Divide เกมยิง เอฟ พี เอส เกมใหม่จากผู้พัฒนา Mountain Top Studio เกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แข่งขันแบบ สามต่อสาม กราฟิกภายในเกมจะถูกออกแบบมาในแนวภาพสไตล์การ์ตูน ไซไฟ comic book ในยุค เก้าสิบ เกมจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในเมือง เบรกวอเตอร์ ในอนาคตอันใกล้ ที่ซึ่งการแข่งขันที่ผิดกฎหมาย เป็นจุดสูงสุดของความสำเร็จและสถานะของผู้คน ตัวเกมจะมีการเล่นคล้ายๆกับ Counter Strike กับ Valorant แต่เกมจะมีระบบที่แตกต่างกันทั้งจำนวนการเล่นที่เปลี่ยนเป็น สาม วี ส สาม รวมถึง skill ของตัวละครและมีความแตกต่างกันโดยมีระบบ Duality ที่เราสามารถควบคุมร่างกายสองร่างพร้อมกัน สลับตัวละครในการเล่น ให้เราสามารถป้องกันสองจุดพร้อมกัน หรือว่าใช้สองตัวในการคุ้มกันกันเอง สำหรับตัวเกมเปิดให้เล่นบน พี ซี Sheep A Short Adventure เกม Adventure Platformer จากผู้พัฒนา Mister Suicide Sheep ตัวเกมเป็นเกมแนวผจญภัย platformer โดยเราจะได้เล่นเป็นชิปปี้หุ่นยนต์แกะน้อยน่ารัก ที่จะตื่นขึ้นมาในกองขยะ ออกดำดิ่งลงไปผจญภัยในห้องทดลองร้างลึกลับ ตัวเกมมาด้วยงานภาพกราฟิกที่ทำออกมาได้มีสไตล์และสวยงาม เสียงเพลงประกอบที่ไพเราะ ให้เราออกผจญภัยกับชิปปี้ ตั้งคำถามว่าในโลกเกิดอะไรขึ้น ค้นหาความลับ ชวนให้ติดตามเนื้อเรื่อง พร้อมฉากที่สวยงาม สำหรับตัวเกมเปิดให้เล่นบน พี ซี Zenless Zone Zero เกมแอคชั่น อาร์ พี จี จากทีมงาน HoYoverse เกมน้องใหม่จากค่ายมิโฮโย เรื่องราวของมหานครวันสิ้นโลก ซึ่งถูกทำลายโดยภัยพิบัติเหนือธรรมชาติที่มีชื่อว่า Hollow ซึ่งทำให้สัตว์ประหลาดลึกลับ Ethereal ออกมาทำลายล้างอารยธรรมของมนุษย์ เราจะได้สวมบทบาทเป็นพ็อกซี่ ผู้นำทางคนที่ต้องออกเดินทางภายใน Hollow ที่ออกผจญภัยไปกับกลุ่มพันธมิตร เพื่อต่อสู้กับศัตรู สำหรับตัวเกมเป็นเกมแอคชั่นที่รวดเร็ว มีการ parry combo แบบสุดมันที่มาด้วยความยากและท้าทายความสามารถ รวมถึงตัวละครภายในเกมแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ให้เราบริหารจัดทีมเพื่อลงต่อสู้ในแต่ละด่าน ที่มาด้วยงานภาพสไตล์กราฟิก ทรี ดี สไตล์อนิเมะ การออกแบบตัวละครและดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ สำหรับตัวเกมเปิดให้เล่นบน พี ซี พี เอส ไฟว์ มือถือ iOS และ Android The First Descendant เกม ที พี เอส จากผู้พัฒนา Nexon เกม The First Descendant ถูกพัฒนาโดย Unreal Engine ไฟว์ ที่มาพร้อมด้วยงานภาพกราฟิกที่สวยงาม ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็น Descendant ที่ได้รับเลือกสืบทอดพลังมาจากอดีต ต่อสู้กับ Vulgus เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ ผ่านหลากหลายตัวละครที่มีทักษะเฉพาะตัว เกมเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม สไตล์ไซไฟที่มีแอคชั่นที่รวดเร็ว จะมาพร้อมด้วยระบบการ play แบบ dynamic ผสมผสานการเคลื่อนไหวแบบ parkour เราจะต้องวางกลยุทธ์ในการต่อสู้กับบอสขนาดยักษ์ ที่สามารถเล่น co-op ได้สูงสุด สี่ คน ที่แต่ละตัวละครก็มีทักษะความสามารถและสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันไป ผู้เล่นจะสามารถปรับแต่งตัวละครได้ทั้งโทนสี skin และอาวุธ สำหรับตัวเกมเปิดให้เล่นบน พี ซี Xbox One Xbox Series X และ S พี เอส โฟร์ และ พี เอส ไฟว์ Arena Breakout Infinite เกม Tactical Action Shooter จากผู้พัฒนา More Fun Studio เกม Free to Play ที่ต่อยอดมาจากเกมมือถือ Arena Breakout ที่ทำออกมาด้วยงานภาพกราฟิกที่สวยงามบรรยากาศที่สมจริง แสงที่ render real time พาเราเดินทางเข้าสู่ Dark Zone ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม เข้าไปแย่งชิงของในพื้นที่ วางแผนลอบโจมตี เข้าแย่งชิงกันด้วยกลยุทธ์ต่างๆ คอยระมัดระวังไม่ให้โดนโจมตีจากผู้เล่นอื่น พร้อมกับตัวเกมสามารถแต่งปืนได้อย่างละเอียด มีอุปกรณ์ของแต่งปืนมากกว่า ห้าร้อย ชิ้น ให้ผู้เล่นได้เลือกผสมใส่ นอกจากนั้นตัวเกมยังนำเสนอ ระบบที่ได้ยินเสียงรอบทิศทาง ที่ช่วยให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้ง่ายมากขึ้น อีกทั้งเรายังสามารถตั้งตี้กับเพื่อนๆสูงสุด สี่ คน เข้าไปแย่งชิงของในพื้นที่ ที่ในเกมนี้แตกต่างจาก Tactical Extraction Shooter เกมอื่น คือเราสามารถเห็นตำแหน่งของเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ สำหรับตัวเกมเปิดให้เล่นบน พี ซี Path of Exile ทู เกมจากผู้พัฒนา Grinding Gear Game เป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ที่ภาคแรกทำออกมาได้ดีมาก เกินหน้าเกินตาเกมตระกูลเดียวกันอย่าง Diablo ทรี ที่คนแห่กันไปเล่นด้วยระบบการสร้างตัวละคร การอัปเกรดอาวุธ การเล่นสายอาชีพที่ให้อิสระมาก ทำให้เป็นเกมที่เรียกได้ว่ามาแทน Diablo ทรี ณ ตอนนั้น ที่ใน Path of Exile ทู ได้รับการอัปเกรดงานภาพให้สวยงามมากขึ้น ประกอบกับ gameplay และระบบต่างๆ ที่ถูกปรับให้เข้ายุค ตัวเกมในภาคนี้ยังแสดงให้เห็นระบบหลายอย่างที่ดีกว่าภาคแรก และมีความลึกในการเล่นมากขึ้น ระบบการควบคุมที่สามารถปรับแต่งให้ตรงความถนัดของแต่ละคนมากยิ่งขึ้น รวมถึงงานภาพที่จะดูเลือดสาดมากขึ้น สำหรับตัวเกมมีกำหนดเปิดให้เล่นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี้บน พี ซี Xbox Series X และ S และ พี เอส ไฟว์ Dungeonborne เกม Action Extraction Loot จากผู้พัฒนา Mithril Interactive เกมตะลุยดันเจียนแบบ พี วี พี วี อี ให้เราเข้าไปผจญภัยในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ตามหาสมบัติที่ล้ำค่า และเก็บรักษามันไว้จนจบรอบ หนีออกมาอย่างปลอดภัยก่อนที่จะโดนโจมตีโดยมอนสเตอร์หรือผู้เล่น โดยเกมจะมาพร้อมกับคลาสที่หลากหลายเพื่อสนับสนุนการเล่นแบบทีม ทั้งสายนักสู้ นักบวช นักดาบ นักเวท และคลาสอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีอาวุธมากมายให้เลือกใช้ พร้อมตั้งตี้กับเพื่อนสูงสุดได้ สาม คน เข้าไปหาสมบัติต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ หลบหนีออกมา ตัวเกมยังมีระบบอัปเกรดความสามารถ สกิลของตัวละคร ที่แบ่งเป็นสายความสามารถให้เราได้เลือกใช้ สำหรับตัวเกมเปิดให้เล่นบน พี ซี Marvel Rivals เกม Hero Shooter ที พี เอส จากผู้พัฒนา NetEase Game เกมใหม่ที่มาในแนว Hero Shooter Free to Play แนวเดียวกับ Overwatch ซึ่งจะใช้มุมมองบุคคลที่ สาม ในการเล่น โดยใช้ตัวละครจากค่ายการ์ตูนดังอย่าง Marvel มาทำเป็นเกม โดยเกมจะแบ่งออกเป็น สอง ฝ่าย ฝ่ายละ หก คน แข่งขันกันทำตามเป้าหมายที่กำหนด โดยรูปแบบการเล่นจะเป็นการเล่นที่รวดเร็ว และสนามรบที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจากการถูกทำลาย โดยตัวเกมนอกจากชูเรื่องตัวละครและระบบการเล่นที่ดูน่าเล่นแล้ว ยังมีระบบใหม่ที่ใช้ชื่อ Dynamic Hero Synergy เป็นระบบที่บางตัวละครหากเลือกเล่นในทีมเดียวกัน จะมี skill support กัน เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนั้นๆ รวมถึงยังเพิ่มความหลากหลายในการเลือกเล่นเพิ่มมากขึ้น สำหรับตัวเกมมีกำหนดวันเปิดให้เล่นวันที่ หก ธันวาคมบน พี ซี Xbox Series X และ S และ พี เอส ไฟว์ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมฟรีน่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราหยิบมาแนะนำกัน หวังว่าจะมีเกมที่สนใจสำหรับใครที่หาเกมฟรีเล่นอยู่ หรือถ้าหากใครมีเกมไหนน่าเล่นน่าสนใจ สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ หากดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรา The GLORY GAME ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ